ช่างคิดและช่างทำสร้างสรรค์และมั่นใจ เติบโตสม
นมผงตราหมีพรีไบโอวันซูเปอร์คิด3 plus จากเนสเล่สูงด้วยคุณค่าจากวิตามินและแร่ธาตุให้ลูกรักช่างคิดช่างทำ
เล่นบทแบบนี้ได้แผลเป็นประจำค่ะ KA ครีมสูตรใหม่ วิตามิน E เข้มข้นมาก ผสม COR สารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยลดรอยแผล และบำรุงผิวให้สวย <laughs> ไม่ห่วงเรื่องผิวเสียหรอกค่ะ
KA ครีมบำรุงที่ผิวสวยต้องการ
ว้ายไปชิกจุกยิง เจ็บหน่อยนะคะ
ด้วยเกรดแอคติซอลในคอเลสติกัมทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น คอเลสติกัมหอมติดใจ
ซื้อ Dutch Mill UHT วันนี้ลุ้นรับกล้องดิจิตอล Cheese Spice ทันทีทุกวัน คลิกที่เว็บไซต์ Dutch Mill ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคมนี้
ผมมีจดหมาย จากพลเอกสาธรสุวรรณภา ท่านผู้นี้เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ อย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรล่ะตีนติดดิน ออกจะไม่สุภาพสักหน่อยแต่ก็เป็นคำเก่าคำแก่ คำโบราณ คนโบราณเนี่ยไม่ได้เรียกเท้าเท้าอะไรหรอกครับ ดูในศิลาจารึกสิ เท้านั่นมาเรียกเอาในตอนหลังเพราะเห็นคำว่าตีนเนี่ย ชาวบ้านเขาพูดกัน ไม่เหมาะสำหรับชนชั้นผู้ปกครองจะพูด ก็เป็นเท้าขึ้นมา อันที่จริง ตีนติดดินนี่หลับตามองเห็นเลย ว่าไม่ได้ใส่เกือกแล้วก็เดินกระดินด้วย หมายถึงชาวบ้านธรรมดา พลเอกสาธรสุวรรณภานี้ก็เช่นเดียวกัน หลังจาก เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายที่สุด โดยเฉพาะ การไปไหนมาไหน จะทำตามคำชักชวน ของ ผู้ที่ แจ้งว่าเอารถเก็บไว้บ้านแล้วก็โดยสารรถเมล์ ท่านก็โดยสารรถเมล์เหมือนกันเพราะว่า จะช่วย ทำตัวอย่างให้คนได้เห็น เพื่อจะเผื่อจะได้มีคนทำตามแล้วก็แก้การจราจรได้เป็นบางส่วน อาจจะ ไม่ถึง 10% อย่างที่เสนัน บอกกับคุณทักษิณ แต่ก็คงจะแก้ได้บางส่วนแล้วครับ อย่างน้อยคนหนึ่งละครับ แล้วก็เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ทางรถเมล์มาให้ผมฟังอย่างที่ผมได้เอามาเล่าต่อให้ท่านได้ฟังในรายการนี้มาแล้ว คุณสาธรนั้นห้ามผมบอกว่าพี่อย่าเชียวนะ หูตาไม่ดีแล้วก็ ขึ้นอะไรไม่ขึ้นรถ ลงรถไม่ทันใจเขา ประเดี๋ยว กระเป๋ากระปี เขาไม่ทันใจเขาจะกระบอก ตั๋วเคาะกะละกะลาหัวให้ เพราะว่าแก่แล้วยังงุ่มงุ่มงามเพราะฉะนั้นอย่า ผมก็รับฟัง แล้วผมก็ได้สัมผัสกับรถไมโครบัสด้วยตัวเอง ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ตัวเองนี่ ได้นั่งรถ ไมโครบัสปรับอากาศโดย สมใจมาแล้ว ไม่งั้นก็ นั่งมองดูคล้ายๆว่าสุนัขเห็นข้าวเปลือก ผมไม่ใช้คำว่าหมานะ ใช้สุนัขให้มันสุภาพหน่อยสุนัขเห็นข้าวเปลือกกินไม่ได้ไม่มีใครหุงไม่มีใครคลุก ก็ไปมาแล้วตอนนี้พลเอกสาธร ท่านเล่ามาอีกแล้ว เกี่ยวกับเรื่องหลายเรื่องทีเดียวครับ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟัง ว่าท่านได้ไป เวียดนาม ไปกับนายหนหวย เพื่อนเก่าของผม ไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็ไปอยู่แถวแถวไส้ง่อนกับตอนเหนือเหนือของไส้ง่อนนั่นแหละครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรล่ะนครอะไรนะฮะ นครโฮชิมินห์ โฮชิมินห์ซิตี้ เกือบลืม ไปถึงนั้น ก็ คุณหนหวยก็เลยมีภารกิจ คือ มีทายาทคือลูกของทหารไทยที่เคยไปรบในเวียดนาม แต่ละคนแต่ละคนมีอายุเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว มาหา ขอให้ช่วยสืบหาพ่อให้ด้วย คุณสาธรก็ ยัง เสียวๆอยู่เลย ว่าจะมาถามหาตัวคุณสาธรเข้า ประเดี๋ยวจะวุ่นวายไปใหญ่เหมือนอย่าง หนังสือพิมพ์ลงข่าว ว่า สาวยวน ที่มาตามหาสามี พร้อมทั้ง มีลูกซึ่ง เป็นสาวแล้ว ในที่สุดก็ได้พบ อยู่ที่ราชบุรีนี่เอง กว่าจะทำความเข้าใจกับภรรยาว่ามันต่างกรรมต่างวาระนะ นั่นน่ะ ฉันได้เสียกับเขาก่อนตั้งแต่ยังไม่ได้พบเธอ นี่มาพบเธอในตอนหลัง คราวนี้เขาก็มาตามหาพ่อนะก็ไม่ได้คิดอ่านว่าจะมาอยู่ด้วยกันหรอก แต่การที่ ลูกกับพ่อกับ ภรรยาเก่ามาพบเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตมันเต็มขึ้นจริงหรือไม่ อธิบายจนกระทั่งภรรยาใจอ่อน นี่ก็เป็นเรื่องของ นักรบไทย ไปที่ไหนย่อมต้องไข่ทิ้งไว้เป็นธรรมดา ก็ปล่อยให้มาหา แล้วก็ได้พบกันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าชื่นใจจริงไหมครับ เหมือนกับตอนที่ไปรบเกาหลีนะ ก็มีผู้มา ตามหาพ่อแล้วก็ได้พบกันแล้ว ก็เหมือนกับทำบุญ คุณหนหวยของผมนี่ ไปก็รับหน้าที่เป็น ผู้สืบค้นหา บิดาให้แก่ พวกเด็กๆชาวเวียดนามซึ่งไม่ใช่เด็กแล้วอายุรุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้ว เขาคงจะเห็นว่าคุณหนหวยนี่เป็น นักประวัติศาสตร์เฉลยศึกนะฮะ ก็เลยขอให้มาค้นหาเป็นเชอร์ล็อกโฮมก็แล้วกัน จากนั้นมาคุณสะทรก็ <coughs> ได้ไปที่นู่นนะครับ ไปปารีส แล้วก็เลย นั่ง รถไฟ ลอดใต้ ช่องแคบ ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส มาลอนดอน แล้วก็ กลับไป สำหรับอุโมงค์ลอดช่องแคบเนี่ยทางอังกฤษและฝรั่งเศส ได้ร่วมกันทำ แต่ก่อนนั้น ถ้าเวลาจะข้ามจากอังกฤษไปฝรั่งเศสหรือจากฝรั่งเศสมาอังกฤษเนี่ยนะครับ พอถึงที่ คาเล ก็จะต้อง ถ่ายจากพาหนะของเรา ถ้าไปรถยนต์ก็ต้องขับรถยนต์ลงไปในเรือเฟอร์รี่ข้ามฟาก เหมือนอย่าง จากสุราษฎร์ธานีจากดอนสักไปสมุย ขับรถลงไป แล้วก็นั่งเรือข้ามฟาก มายัง เมืองโดเวอร์ทางฝั่งนี้ แล้วก็เอารถขึ้นขับต่อไป ในเมืองอังกฤษ ส่วนรถไฟนั้นก็เช่นเดียวกัน รถไฟจากฝรั่งเศสจะมาด้วนอยู่อีกตรงนั้นแหละครับ แล้วเราก็ต้องลงเรือข้ามฟากไปมาต่อรถไฟทางด้านอังกฤษอีกทีหนึ่ง เหมือนกับรถไฟสาย แม่กลองมหาชัย ต้องมีข้ามน้ำ ที่ตรง ที่มหาชัย แล้วก็ข้ามไป อีกทีหนึ่งจนกระทั่งถึง แม่กลอง นั่นก็ เช่นเดียวกัน ในตอนหลังเขาบอกว่าแหมมันเยินเยอะนะครับอย่ากระนั้นเลย แล้วขุดอุโมงค์ดีกว่า ขุดอุโมงค์ลอดช่องแคบ แล้วก็ รถที่ อยากจะไปนั้นก็ขับ เข้า รถ ตู้ ของทางรถไฟใช่ แล้วรถไฟมันก็ลอดช่องแคบนั้นไปโผล่เอา ที่ฝั่งฝรั่งเศสหรือถ้าจะ ข้ามจากฝรั่งเศสก็มาโผล่เอาที่โดเวอร์ จากนั้นก็ ขับรถต่อ หรือคนที่ โดยสารไปนั้นจะนั่งรถไฟต่อไปก็ได้ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใด โครงการนี้นักวิชาการทั้งหลายได้ร่วมงานกันจนบรรลุผลขึ้นมา แผนการของเขานะครับ เขาวางไว้ละเอียดละออ จนกระทั่ง ชั้นที่ดินที่ขุดมาจากท้องทะเล จะเอาไปถมที่ไหนถมอย่างไร ถึงจะไม่มีผลเสียต่อสภาพแวดล้อม ในที่สุด เขาก็ทำสำเร็จ จนกระทั่งเปิดดำเนินการได้ ติดต่อกันได้ คุณสาธรก็สงสัยว่า บ้านเมืองของเรามีงานก่อสร้างหลายโครงการที่เล็กกว่าขุดอุโมงค์ ลอดช่องแคบอังกฤษฝรั่งเศส มากนัก แต่พอจะดำริลงมือสร้าง บรรดานักวิชาการของเราก็ถกเถียงกันจนสร้างได้บ้างไม่ได้บ้าง ทั้งๆที่นักวิชาการของเราที่ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามานะเรียนเก่งกับฝรั่งซะอีก ทำไม ถึงไม่ได้ประสานงานกัน อย่างฝรั่ง หรือเพราะเราเรียนเก่งกับฝรั่งรู้อะไรมากกว่า จึงเถียงกันจนสร้างอะไรไม่ได้ นี่ก็เป็นความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งซึ่งผมก็ตอบไม่ได้นะครับ คุณสาธรกับคุณหนหวย ตีตั๋ว ไปกลับ ของรถไฟที่เรียกว่า ยูโรสตาร์ โดยขึ้นรถไฟที่ปารีส ที่แกดูนอร์ คือสถานีรถไฟปารีสเหนือ แล้วก็ นั่งรถไฟลอดใต้อุโมงค์ มาโผล่ที่ โดเวอร์ จากนั้นก็ไปลงที่สถานีวอเตอร์ลู ที่ลอนดอน ทั้งสอง คนด้วยกันเนี่ย โดน ศุลกากร เมืองอังกฤษ เรียกตัวเข้าไปค้นกระเป๋า คล้ายๆว่าจะขนของผิดกฎหมายเข้าบ้านเมือง คุณหนหวยนั้น อายุมาก เลข 7แล้ว ส่วน คุณสาธรนั้นเพิ่งเกษียณอายุ คุณหนหวยก็มียาประจำตัวอยู่มากมายโดนตรวจโดนถามอยู่นานเหลือเกินอธิบายกันจนกระทั่งเมื่อยมือ จนเป็นที่พอใจเขาถึง ปล่อย ออกมา ก็ทำให้รู้ว่า คนไทยเราเนี่ย ที่ได้รับอภิสิทธิ์ อย่างดี คือมีพาสปอร์ตราชการมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี แต่ไปทำผิดกฎหมายของเขา เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดผลกระทบถึงคนไทยทั้งหมดเลย ถ้าเห็นว่าแหมเป็นอดีตข้าราชการอดีตนายพลนี่ ต้องมีอะไรอย่างแน่นอน นี่เลยทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเป็นอย่างนี้ เข้าทำนองที่เรียกว่า คนบ้านเดียวกันไปทำเรื่องเสีย ทำงามหน้าเขาไว้ เขาก็เลย หมายหัวเอาไว้หมดว่าเป็นอย่างนี้นะครับ คุณสาธรบอกว่าได้ไปที่ลอนดอน แต่ไม่ได้ไปพักที่รอยัลแลงคาสเตอร์ ไปอยู่ที่เบสวอเตอร์ห่างจากแลงคาสเตอร์เนี่ยราวๆ500 เมตรเท่านั้นเอง ได้เห็นแล้วครับ แล้วก็คงจะได้เห็นอีก ในรายการ คงจะเห็นในรายการครอบจักรวาล ซึ่งเมื่อวานนี้ผมไป ร่วมประชุมในการตัดสินแบบบ้านที่สตาร์บล็อก จัด ท่านสถาปนิกใหญ่หลายคน บอกว่าได้ดูรายการครอบจักรวาล ที่ บอกให้ทราบว่านักลงทุนของเรา อย่างคุณจตุพรสีหนาถกถากุลนั้น ได้ไปซื้อโรงแรมขนาด5ดาวไว้ถึง2โรงแรม และได้เห็นมาแล้วโดยเฉพาะ โรงแรมแลนด์มาร์คลอนดอนนั้น สวยงามเหลือเกินครับ ในฐานะที่เป็นสถาปนิกนี้ชื่นชมมาก ที่เมืองอังกฤษเขาอนุรักษ์ของโบราณไว้แล้วก็มีคนในสมัยหลัง ได้ มาทำให้มัน เป็น โรงแรมที่สวยงามโดย คงสภาพเดิมทางด้านนอกเอาไว้ ส่วนด้านในนั้นเป็นของสมัยใหม่อำนวยความสะดวกทุกอย่าง รวมทั้ง Winter Garden ที่ชอบอกชอบใจมากที่เขาเอาธรรมชาติมาไว้ในตึก แถม เจาะช่องแสงหรือสกายไลท์ ให้แสงนั้นลงมา เหมือนกับธรรมชาติ นี่ก็คุณชัทรกับคุณหนหวยก็ไปมาแล้วครับ ก็เล่าให้ผมฟัง แล้วก็ฟ้องมาด้วย ว่าขึ้นรถเมล์คราวนี้ คนขับเป็นผู้หญิง เบรกกระทันหัน เพราะว่าจะไปตำเอากับรถ ขยะ ถ้าขับรถไปชนรถขยะเนี่ยแหมซวยมหาซวยเลยทีเดียวครับ เหมือนการรถออนเหวง ที่บรรทุก ถ้าไปชนเข้าเนี่ยโอ้โหซวยยิ่งมหาซวยบรมบรมมหาซวยเลยทีเดียว ก็เลยเบรกกระทันหันคุณสาธรกำลัง จับราว เพื่อจะไปลงป้ายหน้าก็หกล้มลงก้นกระแทก ท่านก็เลยบ่นมาให้ผมฟัง บอกว่านี่ถ้าผมมีอันเป็นไปเนี่ยผมเห็นจะต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แหม เบรกกระทันหันอย่างนี้แน่ ผมก็เห็นจะต้องปลอบมาก็เป็นคราวซวยแล้วครับ เป็นคราวซวยเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากอะไรเลยในเมื่อไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เป็นอะไรไปแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน วันนี้ก็คงคุยกันแบบนี้นะครับสวัสดีครับ